ดีคะคุณ
สวัสดีค่ะ ส้มตำตำยังไงวะ ใส่กระเทียมใช่ไหมอะ
ใส่กระเทียมใส่พริกลงไปลูก
ใส่กระเทียมใส่พริกกี่เม็ดคะ
ไม่รู้หนูจะ
แล้วแต่คนกินสิจ๊ะ
แชมป์กินเผ็ดไหมอะ
สามเม็ดก็ได้สี่เม็ดก็ได้
พอไหมพอ
พริกเผ็ดไหมจ๊ะพริกเผ็ดไหมจ๊ะ
ใส่กระเทียมเสร็จลูกใส่ถั่วฝักยาว
ใส่กระเทียมใส่พริกเอาแหลกไหมอะ
ไม่ต้องแหลกหรอก
แค่หยาบๆนะแล้วเอาอะไรอีก
รีวิวร้านเพื่อนโดยเพื่อนที่ต้องตำส้มตำเองนะคะ
โดยเพื่อนที่ ต้องตำเอง เพราะว่าเจ้าของร้าน
เจ้าของเริ่มวุ่นวาย <laughs> มีแขกมาแล้ว
เอาจ้อยใส่ใส่ไอ้นี่แล้วเอาอะไรอีก ใส่อะไรอะใส่ถั่วฝักยาวใส่อะไรอีก
อันนี้ตำอะไร
ตำไทยใส่มะเขือเทศจ้ะ
ใส่มะเขือเทศ
คือต้องบอกเป็นอย่างปลูกเองด้วยนะ คือดีตรงเนี้ย
อ่า ลูกค้าตำเองจ้ะ
ฮะ ทำเอง แล้วใส่อะไรอีกคะ
มะนาวจ้ะ มะนาวซีกหนึ่งอ่ะ บีบแล้วก็ใส่เปลือกมันไปด้วย
จ๋า
ซีกเดียวพอเหรอ
จ้า
ซีกหนึ่งก่อนดิเออใส่เปลือกไปเลย
ไอ้กูเล็กไม่เอาเหรอ
ใส่ไหม
ไม่ใส่บีบก็ได้บีบ
ใบตอง
แต่ว่าแต่ว่าไม่ใส่ไป
เอาแบบใบตองไม่มีแล้วเหรอมีที่นู่น
อ่าฮะ
แล้วอะไรอีกคะ
คลุกค่ะเพื่อนค่ะ เอาเอาอะไรวะ เออ มะละกอคลุกจ้ะ
เราไม่ชิมก่อนเหรอ
ก็ชิมก็ได้อะเอาช้อนชิม
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวอะไรเปรี้ยวมะขามเปรี้ยวมะนาว
หนูก็น้ำตาลใส่ยี่ลูกน่ะน้ำเชื่อมน่ะเปรี้ยวมากก็
เนื่องจาก <coughs> แม่ค้าติดลูกค้าท่านอื่น
ไปไปไป
<coughs> รีวิวร้านเพื่อน แต่ คนมารีวิวทำเองจ้าเลิศ
ทำเอง คือดีอ่ะ
กินได้ก็ต้อง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเอ้ยก็ต้องกินอยู่ดี
ก็ต้องกินอ่ะ ก็ต้องกินอ่ะ
ลำบากว่ะ
ไม่ได้ก็ต้องกินไงลูก
เย่ <coughs> เอ้ย โอเค
แล้วก็ไปเสิร์ฟตัวเองด้วยนะคะ
หน้าตาดีค่ะ
โอ้ยมันมันหยดมันหยด
หน้าตาดีค่ะ
อ่ะ
แว็บ
อ่ะ
ตำครกเดียวเหรอคะ
นะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง
มีตำปลาร้าด้วยค่ะ
ตำปลาแซลมอนใช่ไหมหนูจะตำเองนะพี่
ใช่แล้ว
ตำ
ตำ
ตำกระด้ง
อ่าตำกระด้ง
เออตำกระด้งหมายถึงว่างัดขาขึ้นมาเลย
ฮะ
แว็บ
อ่าอ่า
อ่าโอเค หน้าตาดีค่ะ
หน้าตาดีกินได้เปล่าไม่รู้
เออนะคะ
ตำเองเสิร์ฟเอง ทำเอง
จ้ะ ตามนั้น
คือดีอะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ร้านแรก ร้านแรก ที่ทำอะไรนะทำคลิปรีวิวร้านเพื่อน
เออ
สรุปทำเองจ้ะ
แล้วฉันต้องมาตำเอง
แม่ค้า แม่ค้าคือคนใส่แมสเสื้อแดง แม่ค้าคือคนใส่แมสเสื้อแดงนะคะ อันนี้ตำแซลมอน จริงๆเมนูมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าสองอย่างก่อนกินก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รีวิวร้านเพื่อนครั้งแรก
ครั้งแรกแล้ว
แล้วก็คลิปโง่ๆเง่าๆมาก
อืม
อันนี้นะคะ ยังขาวใสอยู่ได้
ยังได้อยู่ใช่ไหมสภาพหน้าคือดีอยู่
เออ
ไล่ไล่นิดนึง
อันนี้ไม่ได้ ถอดแมสมาก็ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเจอกันรอบหน้านะคะ โอเค อันนี้ตำ หรือยำปูปลาร้าเอ้ย อะไรวะ แซลมอน
อืม
ได้อยู่แล้วล่ะ อันนี้ เขาเป็นแม่ครัวทำ <laughs> เราไม่ได้ทำเองค่ะ
ใช่เราเราไม่ได้ทำเอง
เออ ส่วนอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็ ตำเอง คือกินกินได้แหละ ชิมมาแล้ว เฮ้ย เราต้องมั่นใจในฝีมือเราเอง ได้ เรา
กินจ้ะ กินจ้ะ
กิน เฮ้ยทำไมมันมีแต่พริกวะ
เอาตักพริกเองนะจ๊ะเธอ
อืม
อร่อยค่ะ ตามนั้น ได้อยู่
ก็ถ้าคนที่คิดว่าชอบจืดอ่ะ ก็กินได้
เออ อันนี้บอกก่อนนะจ๊ะว่า
อืม
<laughs> มันกินจริงๆ ยังไง
อืม
เจ้าของก็ทำให้กินนะคะ แต่อันนี้พวกเราอุตริ เสือกอยากจะทำกันเอง
ทำเอง
<laughs> และอีเจ้าของบอกว่า เอาเลยเต็มที
เอาเลยทำเลยเต็ม่ที่เลย ก็
ก็กินค่ะ ก็กิน
ให้เอาครกมาตำใหม่เหรอวะ
อันนี้น้ำตกจริงๆ อย่างที่บอกนะคะ เขามีมากกว่านี้นะคะคุณ
นี่คือเมนูเขามีเยอะแหละ
มาลองได้ มาลองได้ที่
อืม
สวนพ่อปัญญาครัวแม่แฉล้ม
อืม
ตรงไหนจ๊ะ ทางเข้าวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ใช่
ลมแรงมาก
เรียกมันดิเรียกมันเรียกมัน ไม่ให้จับไม่ให้จับ
จับกระรอกจ้า แนะนำ
อ่ะ
แนะนำเมนูหน่อยค่ะ
เจ้าของร้านไม่ว่างค่ะจับกระรอกอยู่เมนูนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูข้าวก็จะมีกะเพราหมูไก่กะเพรา ใครกินเนื้อก็สั่งได้นะมีทั้งเนื้อทั้งทะเลนะคะกะเพราหมูกรอบหรือว่าจะเป็นตับแล้วก็จะมีเป็นเมนูข้าวอย่างอื่นผัดขี้เมาเขาก็มี แล้วก็ เป็นรายการอาหารป่าที่นี่ก็เด็ดด้วย จะเป็นนี่เลย ผัดเผ็ดปลาไหลนะคะ ผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดนกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผัดเผ็ดหมูป่า แล้วก็มีพวกแกงป่าด้วยก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้มีอาหารอะไรมา ก็ลองก็ลองถามก่อน ส่วนอาหารส้มตำก็มีประมาณนี้แหละ ก็จะมีส้มตำเห็ดทอด เห็ดที่นี่เขาเป็นเห็ดภูฐานแล้วเขาปลูกของเขาเองนะ เขาปลูกเองดังนั้นก็รับรองเลยว่าเห็ดสดค่ะ ร้านเห็ดสด
เห็ดสด เห็ดสด
<laughs> เห็ดสดแน่นอน แล้วก็มีตำสายบัว กุ้งสดนะคะ แล้วก็
อันนี้กุ้งก็สดจริงค่ะ
กุ้งก็สด กุ้งเด้งมาก หรือใครใครอยากจะกินแบบเป็นกุ้งแบบกุ้งกุ้งสุก ก็บอกกับทางร้านว่าจะกินเป็นกุ้งสุกสุกแต่ว่าวันนี้
ตัดภาพไปที่ตัดภาพไปที่เจ้าของ
ตัดภาพไปที่เจ้าของจับกระรอกอยู่
ยังจับกระรอกอยู่จ้ะ
กระรอกยังอยู่
<laughs>
ยังวุ่นวายกับกระรอก
โอเค
ไม่ว่าง
<laughs> ฝากร้านนะคะ สวนพ่อปัญญาครัวแม่แฉล้มนะคะ
ก็ใครที่มามาวัดพิกุลเนาะก็มาร้านนี้ได้นะคะ ร้านนี้ก็บรรยากาศดีเย็นๆแล้วก็และอีกไม่นานนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะมีเป็นสวนสวยๆให้กับเรานะคะ จะมีกระท่อมกระท่อมให้นอนเล่นหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกนิดนึง
ต้อง
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสวนอยู่ ก็กำลังทำเนาะ
โอเค วันนี้ค่ะ เราสองคนจะต้องจบคลิปนะคะ
จบคลิปนะคะ
รีวิวร้านเพื่อนแบบอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อะไรก็ไม่รู้เจ้าของก็วุ่นวาย อยู่กับกระรอกไม่จบ
เอ่อ คลิปต่อไปก็จะไปรีวิวร้านเพื่อนอีกเช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าก็ไม่อยากจะบอกนะ
อือฮึ อือฮึ
ว่าไปร้านใคร
เออ ใช่
มันต้องไปแบบอะไรนะ ไม่เตรียมตัว
ใช่แล้ว
โอเค
จับเดี๋ยวไปช่วยเจ้าของจับกระรอกก่อน
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เพื่อนปุ่ม <laughs> บ๊ายบายทุกคนนะคะ เออคนอัดคลิปขออยู่เบื้องหลังไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ